เมนูวันนี้นะเจ้านำเสนอเมนูยำปลากับผสมของเราก็จะมีปลากับสองกระป๋อง โอ้ตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงแล้วเนอะไม่ได้กินจัดเมิน เมื่อก่อนซื้อราคาสิบปลายบัดเดี๋ยวนี้ราคาซาวปลาย มีปลากระป๋องสองกระป๋องนะเจ้า แล้วก็มีมะนาว หอมแดง พริกแต้ หอมด้วน จะใครนี่มันแน่ใจว่าใส่หรือว่าบ่ใส่ เดี๋ยวจะลองตัดสินใจกันทำกรรมนะเจ้า ลุย จะเริ่มต้นจากการซอยหอมนะเจ้า ซอยบางๆ เรียบร้อยแล้วก็มาซอยพริกนะเจ้า ซอยพริกน้อยๆให้มันเป็นแบบว่า ซอยแว่นน้อยๆนะเจ้า เวลาเขาคบใส่นี่เราจะรู้สึกว่าคือมันได้รสชาติของพริกเนาะ แกนใหญ่แต่กับไหวเผ็ดล้ำแก่ ต่อด้วยค่ะ ซอยมะนาว มะนาววันนี้จะเอาแซ่บๆหน่อยนะเจ้า ก็อยากเนี่ยกินเผ็ดๆส้มๆเจ้า ว่าหนึ่งกระป๋องจะได้ เนื้อปลากี่ชิ้น มาได้กินจัดเมินเมื่อก่อนมีสาม สามชิ้นใหญ่ๆไปเดี๋ยวนี้มีกี่ชิ้น อุ้ย มีสี่ชิ้น เดี๋ยวลองมาดูกระป๋องหนึ่งจะมีกี่ชิ้น กระป๋องนี้ อ๋อ กระป๋องหนึ่งจะมีสี่ชิ้นเหมือนกัน แต่ว่าตึงหมดเนี่ย สองกระป๋องจะมีแปดชิ้น แต่แปดชิ้นน้อยๆ กระป๋องละสิบห้าบาท สองกระป๋องนี่ห้าสิบบาทแล้วเนอะเจ้า ไม่ใช่ถูกเหมือนกันเนอะ เมื่อก่อนนี่เราคิดว่า ปลากระป๋องกับมาม่านี่เป็นอะไรอย่างที่ อาหารแบบประหยัด แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกอันละ คลุกเคล้าส่วนผสมด้วยกันนะเจ้า หอม พริกซอย เอามาเทลงรวมกัน กลนกับเจ้ากับเนี่ย กลนให้มันเข้ากันเจ้า หอมขนาดเลย บีบมะนาวเข้าใส่ เมนูนี้เป็นเมนูอย่างที่ทำง่ายๆนะเจ้า กินกับข้าวนึ่งก็ได้ กินกับข้าวสวยก็ได้ แต่วันนี้อ้อเลือกที่จะกินกับข้าวนึ่งนะเจ้า ข้าวนึ่งฮ้อนๆ ใส่หอมด่วนเข้าไปเจ้า แล้วก็กลนแหมกำ เฮาบักกลนนักนะเจ้า ถ้าเฮากลนนักเดี๋ยวป่าเฮาจะแหลว พร้อมเสิร์ฟเจ้าเมนูยำปลากับ ที่อื่นฮ้องว่าอย่างเจ้า บ้านเฮาฮ้องว่าปลากับ เนี่ยเจ้า ปลากระป๋อง คนไทยฮ้องปลากระป๋อง คนเมืองฮ้องปลากับ วันนี้มีเมนูพิเศษยำปลากับนะเจ้า กินพร้อมบรรยากาศดีดีตั้งนอกฝนตกหนักขนาดเจ้า เชียงใหม่ฝนตกแล้ว ตั้งอื่นฝนตกของกับเจ้า มีอย่างเม้นมาอู้มาคุยกันนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย